มนสานุอุเปกิตา แปลว่าน้อมใจเป็นกลาง วางใจให้เห็นธรรมะนั้นให้ชัดเจน แล้วก็ทิฏฐิยาปฏิวิทาแปลว่าให้เห็นแจ้งแทงตลอด อันนี้สำคัญที่สุด
อืม
มองทะลุขาดสะบั้นไปเลย เห็นธรรมะก็เห็นทะลุขาดสะบั้น
เป็นความไม่เที่ยงนะ
ให้เห็นให้เห็นมันขาดสะบั้นไปหมด
เป็นเป็นอนัตตา
เห็นอนิจจังก็ให้เห็นทัดความไม่เที่ยง
ครับผม
มองรูปก็ให้เห็นรูปดับ
ครับผม
มองนามมองจิต มองอารมณ์ก็เห็นนามอารมณ์มันดับ
อืม
เพ่งรูปก็เห็นรูปให้สุดสายของรูป
อืม
ในโลกนี้เป็นรูปหมด
อืม
ก็ดับไปในรูปในจักรวาลนี้มีสองอย่างเท่านั้นเองรูปกับนาม
อืม
คลื่นรูปและคลื่นนามไม่มีอะไรก็เกิดดับหมด
อืม
ภาษาอังกฤษเรามีโปรตอน กับอิเล็กตรอน
อืม
อ่า มันเป็นคลื่นของโปรตอนอิเล็กตรอนไหลมวล ไหลวนอยู่ใน มูลรูปไหลมวลอยู่ในช่องว่าง ที่ว่าง กระแสไฟฟ้าจริงๆมัน เกิดดับอยู่ตลอดแต่เรามองไม่เห็น มันสว่างจ้าเพราะมันไหลอยู่ตลอดเลย กระแสไฟฟ้า ประจุบวกประจุลบมันวิ่ง วิ่งเร็วชี้เร็ว เร็วแต่เร็วไม่ทันเท่ากับจิตนะ ว่าเร็วมากมันถึงทีมาก
อืม
จนกระทั่งเป็นเนื้อเดียวกันสว่าง จริงๆมันเกิดดับอยู่ตลอดนะแต่เราไม่ไม่เห็นความดับ
อืม
เหมือนลมหายใจเราเราไม่ไม่มองไม่เห็น
อืม
จริงๆมันเกิดดับลมหายใจอ่ะ
อืมครับ
มันไม่ใช่ยาวตลอดนะ
อืม
มันเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วง มันที จิตไวกว่านั้นอีก
อืม
จิตที่ละเอียดอ่อน สามารถจับเห็นความเกิดดับ
อืม
ของรูปนามได้จิตของพระอรหันต์จิตของพระเจ้าจิตของพระพุทธเจ้าเป็นที่สุด เรียกว่า เป็นบรมครูอันประเสริฐที่สุดของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย เป็นครูผู้หัดผู้ฝึกหัดที่ไม่มีใครเสมอยิ่งกว่าคือพระพุทธเจ้าของเรา
อืม
เพราะท่านสร้างบารมีมามาก
อืมใช่ครับ
ท่านเลิศทั้งปัญญา ปัจจุบันนี้ พระศาสนาที่ยังลง เพราะท่านเลิศทาง ปัญญาธิกภูมิ พระพุทธเจ้าแต่ละองค์มีบารมีต่างกัน บางองค์เป็นศรัทธาธิกภูมิ
อืม
บางองค์ก็เป็นวิริยะวิริยิกภูมิต่างความเพียรพยายาม ศรัทธาธิกภูมินี่จะอยู่นานพระศาสนา คนจะเลื่อมใสในทางธรรมมาก
อืม
ปัจจุบันนี้ คนรู้เยอะแต่ทำไม่ค่อยได้เลย
อืม
อันนี้เห็นบอกพระอาจารย์
อืม อืม
มัน
รู้เยอะแต่ไม่เคยทำ
อืม
ไม่ค่อยได้อะไรก็รู้หมดแต่อดไม่ค่อยได้
อืม
แต่ว่าเราต้องอาศัยความเพียรพยายามเท่านั้น
มันสู้กิเลสไม่ได้
เราทุกรูปทุกองค์มีนิสัยในธรรมถ้าไม่มีไม่มาบวชกัน
อืม
ไม่อยู่ได้ถึงทุกวันนี้ไม่อยู่ได้ถึง
นิสัยเก่ามันเยอะ
ครับผมอืม
แต่เราต้องอาศัยความเพียร
อืม
ความเพียรต้องมีสติสัมปชัญญะ ตามรู้อยู่เสมอ หลักการปฏิบัติสรุปย่อห้าอย่างที่ว่าแล้วนี้ แล้วก็สรุปให้สั้นสุดในมรรคมีองค์แปด ให้ย่อสุดก็ศีลสมาธิปัญญา เหลือไตรสิกขาให้ย่อลงกว่านั้นอีกคือสติสัมปชัญญะที่รักษาจิต
อืม
พอมีสติสัมปชัญญะรักษาใจสงบได้แล้ว
อืม
สมาธิเกิด ปัญญาก็จะเกิดตรงนั้นศีลก็อยู่ตรงนั้นแหละตรงสติสัมปชัญญะที่เต็มรอบ คนมีสติดีไม่ผิดศีล ถ้ามีสติสัมปชัญญะดีจะไม่ผิดศีลไม่ผิดศีลธรรมเพราะมีหิริมีโอตตัปปะ ไม่มีบาปเกิดขึ้น เพราะสติสัมปชัญญะที่เจริญอบรมดีแล้วทำให้มีความสุข